แฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดหลายรายได้แสดงความคิดเห็นตำหนิคริสเตียโน โรนัลโดที่ทำตัวเหมือนเด็กขี้น้อยใจหลังตั้งใจเมินทักทายเขาในช่วงก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ปีศาจแดงเฉือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนลงเล่นนัดดังกล่าวโรนัลโดทำการอบอุ่นร่างกายตามปกติก่อนที่จะเข้าไปวิ่งทักทายกับลุยส์ซาฮาที่มาทำหน้าที่วิเคราะห์ถึงขอบสนามให้กับสื่อสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของเมืองผู้ดีแต่โรนัลโดกลับไม่เข้าไปหาแกรี่เนวิลทั้งที่เคยเล่นร่วมกันมาก่อนจากการแสดงพฤติกรรมดังกล่าวเนวิลไม่ได้รู้สึกโกรธโรนัลโดแต่อย่างใดและพยายามมองว่าเรื่องที่ผ่านมาเป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบของอดีตเพื่อนร่วมสังกัดหลายคนเชื่อว่าการกระทำของโรนัลโดเป็นเหมือนการตอบโต้แกรี่เนวิลตำหนิพฤติกรรมและฟอร์มของเจ้าตัวในพักหลังเพราะก่อนหน้านี้โรนัลโดก็เคยเมินที่ทักทายเจมมี่คาราเกอร์หลังจากที่เคยโดนตำนานแนวรับลิเวอร์พูลตำหนิมาแล้วอย่างไรก็ตามสาวกทัพปีศาจแดงจำนวนหนึ่งกลับมองว่าการกระทำของโรนัลโดเปรียบดังเด็กน้อยที่ขี้งอนและไม่รู้จักโตสักทีโดยรายแรกได้ไม่ให้ความคิดเห็นว่าเขาต้องโตเป็นผู้ใหญ่ได้แล้วเขาต้องใช้ผลงานในสนามเป็นตัวพูดเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาคิดผิดถ้าคุณคิดว่าเขาทำไม่ถูกขณะที่อีกรายได้มากล่าวว่าโรนัลโดทำตัวเหมือนเด็กแบบว่าถ้าคุณพูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับผมผมก็จะไม่คุยกับคุณหรือแบ่งขนมให้คุณกินเด็กมันจะอ้างแบบนี้และอีกคนก็ได้มากล่าวติดทวิตอีกว่าห้ามวิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์อะไรเด็กน้อยและทำตัวเป็นเด็กไปได้แฟนบอลครับได้กล่าวถึงโรนัลโดไว้นั่นเองงั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย